ก็ขอโทษในการที่มันที่อาจที่มันตัดนะครับว่า เมื่อกี้อาจจะมีการไฟเต็มนิดๆหน่อยๆก็เลยต้องไปหาโลกตัดได้นะครับที่ เพื่อนฉันยังอยู่ไหมเนี่ย เพื่อนฉันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ต้องหา กลับมาแล้วครับรีบไปแล้วไอ้ไก่กามากันมา รีบไปแล้ว ใช่ไก่กากำลังมา ไอ้ไก่กามันมีอาวุธที่โคตรร้ายแรงเลยตีฉันเกือบตายเอ้ยไม่ตายสิ มันตีมีแค่ฮะ ฮะ
มีอยู่วิธีหนึ่งน่าสนใจ
วิธีอะไรล่ะ
ให้ฉันถ่วงเวลาให้น่ะ
ไม่ได้ไปเลยเราต้องไปพร้อมกันเพราะว่า เรา ต้องมีคนตึงๆสักหนึ่งคนเราไว้มันกำลังมานะ วิ่งแยกกันเลยอย่าค่อยกลับมาเจอกันทีหลัง ทำไมแกมันต้องเล็งฉันเป็นคนแรกด้วยวะ เจ้าไก่กา ชินเลย เจ้าไก่กาเออเดี๋ยวมัน อ้าวเชี่ย อ่ะทำไมเชียนี่แม่ง ทำไมแกต้องเล็งฉันเป็นคนแรกด้วยเหรอ
ไว้เจอกันนะ
ทำไมแกต้องเล็งฉันด้วยเหรอ
ฉันหมั่นไส้นะ
โอ้ฉันทำหน้ามาไส้ขนาดนั้นเลยเหรอ เป็นแค่คนป่าผิวดำๆก็ขี้รู้เหมือนกันนะเนี่ย
แต่เมื่อกี้ฉันตีนายคนเดียวนะ
งั้นเหรออุ้ย
มาเถอะกะลาเราไปกันเถอะ
อุตส่าห์จะอยู่แบบสงบแต่แกก็ตีฉันก่อนคนแรกเลยนะ เอ้อ ตายจนได้ตายจนได้ ตายจนได้ตายจนได้ฮะ ใช่เป็นเรื่องอะไรที่น่าเสียดายเหมือนกันนะเนี่ย ใครก็ได้ช่วยด้วยฉันจะตายอยู่แล้ว ใครก็ได้ช่วยด้วย ฉันจะตุยแล้ว ผมตกรอบแล้วจะตายแล้ว คือตลกไปนู่นเลย เออเอาเชียเกิดอะไรกู ช่วยด้วย นะทุกคน เอ๊ะเมื่อไหร่จะมีใครมารับอ้ายอ้ายตกรอบแล้วเนี่ยเออนอนอยู่ใกล้ทะเล เออลอยไปครับพี่น้องเราไปในทะเลกันเถอะ ที่นี่ก็ชิลเหมือนกันเนี่ยสามารถลอยน้ำได้ละอืม ลอยไปครับพี่น้อง ครับ